สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก Google Ads กันนะครับว่ามันคืออะไร มีข้อเสียข้อดียังไง และที่สำคัญ เราจะเริ่มต้นใช้งานยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Google Ads คืออะไร Google Ads คือแพลตฟอร์มสำหรับโฆษณาออนไลน์ Google ที่ช่วยธุรกิจของคุณสามารถโปรโมทสินค้าและบริการผ่านเครื่องมือของ Search Engine เว็บไซต์ YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ โดยสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายและงบประมาณได้อีกด้วยครับ พูดง่ายๆก็คือ คุณสามารถค้นหาข้อมูลใน Google และเจอผลลัพธ์ที่เขียนว่าโฆษณา นั่นแหละครับ คือ Google Ads ข้อดีของ Google Ads นะครับ เข้าถึงลูกค้าได้ตรงกลุ่ม สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ตามใจ ตามความสนใจของลูกค้า พฤติกรรม หรือคำค้นหา ควบคุมงบประมาณได้ง่าย จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็ได้ จ่ายเฉพาะเรื่องที่อยากจะโฆษณา เห็นผลได้เร็ว โฆษณาขึ้นทันที ไม่ต้องรอ เอส อี โอ ทำงานเป็นเดือน มีเครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล สามารถดูสถิติ ปรับปรุงโฆษณาได้ดีขึ้น และเรามาในส่วนของข้อเสียของ Google Ads นะครับ หนึ่ง ต้องมีความรู้พื้นฐาน การตั้งค่าที่ผิดพลาดอาจจะทำให้เสียเงินโดยไม่มีผลลัพธ์ก็ได้นะครับ ค่าโฆษณาอาจจะสูงตามความการแข่งขัน ถ้าคู่แข่งลงโฆษณาเยอะ ค่าโฆษณาก็อาจจะแพงขึ้นตามความต้องการของคู่แข่งก็ได้นะครับ สาม ต้องการการบริหารและการปรับแต่งอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถปล่อยทิ้งไว้ได้ ต้องติดตามและปรับปรุงโฆษณาเรื่อยๆ และเราจะมาส่วนของ Google Ads ทำอะไรได้บ้าง Google Ads เนี่ยครับ มีรูปแบบให้เลือกตามกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ทุกรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Search Ads Display Ads YouTube Ads Shopping Ads หรือ App Promotion Ads นะครับ ส่วนในของการขั้นตอนการสมัคร Google Ads ตามขั้นตอนนี้เลยครับ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Google Ads นะครับ โดยเราจะลงเข้าบัญชีของเราที่ต้องการจะลงครับ คลิกที่เริ่มต้นและเลือกประเภทโฆษณาที่ต้องการครับ กำหนดกลุ่มเป้าหมายเช่นยอดขาย เพิ่มคนที่เข้าเว็บ และก็อื่นๆนะครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายเช่นอายุเพศสถานศึกษานะครับ เพื่อเจาะจงยิ่งขึ้น แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดและกดเผยแพร่ได้เลยครับ Google Ads เป็นเครื่องมือที่ช่วยธุรกิจและเติบโตได้เร็วขึ้น ถ้าใช้งานอย่างถูกต้อง อย่าลืมวิเคราะห์และปรับแต่งโฆษณาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ